ตัวใด
สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบอร์สู่สุคนซ่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อจับป่าลุง
สบายดีตอนค่ำพี่น้องเอ้ย
ตัดตัวได้บ่แม่น้ำ
ตัดไม้ ย่านเสือกว่าว <laughs> อ้าวมายังลูก
ไม่ใช่ออกคือคำว่าน้อย
เอาลูกเอา
ออก
เอาลูกเอา
โอ้หน่อไม้ตกนะ ออกออกแม่เสียนั่นแหละ เออพอสิเฮ็ดนั่นแหละ
โอ้ย ย่านเสือกบ่ เดี๋ยวเพิ่นย่านนี่ยัง
มาเอาเลยมาไปอ่านไทย เอาเนยเป็นตากล้องค่ะพ่อนะหามไปไปขี่รถเล่นอยู่ผู้ไปไปเล่นเฮือนน้อยเด้อ จ้าเอ้ยซึ่งเฮ็ดหยังได้พาน้องไปเล่นไปไว้
ไปไปลินไป
ผู้เล่นเฮือนน้อยอยู่ทั้งผู้
ไปไปลินไป
อุ้มเอาอุ้มเอาลูกอย่าน้องล้มอย่าน้องล้มใส่พานไทยนะ
ย่านเสือกว่าวบ่
อาชานี่ ไงมานี่ย่านเป็นโรคซึมเศร้าอยู่
บ่ใหญ่นะสาวต้องยังน้อยอยู่นะ
อืม
มันสะสม
นี่ก็ นี่ก็พยายาม อยากให้เพิ่นล่าเริงให้เพิ่นเล่น บางเทื่อนั้นซึ้ง เลย เลยนะ
มันสิเป็นนะ
เลยมันคิดได้
เล็กน้อยขาดความ อบอุ่น
อยู่ซื่อๆเนยไปเล่นน้ำน้องนะน้องชิลงเลย เว้าก็ซื่อๆอยู่บางเทื่อก็ได้เอ้าว่ะ อาช้าว่ามีสติแน่ว่ะแต่ม้อยอยู่ เป็นไดนางขาดความอบอุ่น พ่อแม่แยกทางกัน
การหนาเป็นห่วงขนาด
เป็นห่วงแล้วจึงลึงจึงลิงจักมันเป็นอะไรวะเป็นอะไรวะถามอยู่ เดี๋ยวเพิ่นล่าเริงเล่นกับน้องไปนำบ่ะมีเด็กน้อยจะได้ สดใส ขึ้นมาแน่ เอ้ก็บ่ได้ชนได้
มันต้องไปตัดไปลำมันจะได้กิน
ตัดเอานะ
มันตัดเอาเอางามมันออกก่อนมันอื่นไปตัดต่อ
เอาแหนงเอาหยังออกเอา เศษเอาหยังออกกระโปรงอยู่แหนงมันกะ
ตัดต้องตัดลำอ่อนมันจะได้กิน พวกลำปีนี่อ่อน
เอารถน้องขึ้นมามาเล่นกับน้องแน่ ไปซึงลึงซิงลิงอยู่โอ้ยจักสิแนวใดนักษาเอ้ย
นี่ก็สิรู้สึกอยู่บ่สิรู้จักอยู่บ่ลูกเป็นจั่งใด
เป็นแต่ยังน้อยเลย เป็นแต่ได้มาเนาะ แต่ว่าเฮากับบ่ บ่บ่คิดว่านางสิเป็นหนักปานนี้ คือเราเป็นสัปดาห์สัปหนึ่งอันนี้หนักเด้อนักษาเนี่ยมา จับจุด เพิ่น บางเทื่อก็คือเฮาเว้านี่บ่ฮู้หยังเลยอ้าวเฮาว่า
แบบว่าจัก จักสิ จักสิอืมแนวใดสมองบ่สั่งการเลยนะแบบเออเลอไปเลย
อืมมันบ่เกี่ยวกับว่าเล่นโทรศัพท์บ่เล่นเด้อพี่น้องมัน
เป็นมาแต่แต่
บ่ อืม เล่นโทรศัพท์นี่เห็นบ่เฮาให้เล่นอยู่ก็บ่ได้เล่นจนมอมแมมหั้นใด มันเป็น มันโตนางเองแน่ โลก ว่าแหละบ่ถือไผถ้าแม่นถือเป็นเฮาเป็นหยังก็คือก็สิคือนางแต่ว่า คันผู้ใดมีจิตใจเข้มแข็งก็ บ่ได้ บ่เป็นอันนี้นาง คือที่เห็นนั่นแหละงอดแงดแงดนาง คือเนยนี่พ่อแม่ไปนี่บ่ บ่ห่วงต้องการแต่เงิน
ส่วนนางก็ร่าเริงคือเก่า
อือคันได้เงินให้นี่ดีใจเด้ก็ผู้ก็สิดออกเห็นบ่ปีกายนี่เฮาสิดออกแล้วแตกแหนงขึ้นมา เด้แหนงก็แหนงน้อยหั้นแหละ เป็นน้ำน้องแล้วพากันเต้นพากันฟ้อนให้มันมีชีวิตชีวาแน่ คันพาไปเล่นน่ะก็ใครแน่บางเทื่อก็มาซึงลึงอยู่ในเป๋เป็นหยังล่ะท่า ถามแหละ เป็นหยัง ก็ใช่ม้อยอยู่แหละ คือไปเล่นน้ำหมู่บางเทื่อ น่ะแหนงมันอันแล้วมันแก่แล้วเราบ่ได้หักแล้วมันเป็นงาไม้เป็นไม้เบิด ไปสิดออกกันแหน่ใครแน่
ตอนนางสิเป็นนางถูกถิ่มแต่ยังน้อย
กล่อง ยัง
นางถูกถิ่มไว้อยู่ในห้อง แต่ยังน้อยนะไห้จนเมื่อยไห้
คือคุมื้อนี้ยังคือเก่าอยู่เด้อยังหายกลางคืน
นางไห้ตอนยังน้อยนางไห้เขาถิ่มไว้ในห้องแล้วนางไห้ไห้จนเมื่อยไห้จนแบบจนยอมแล้วนะ จนมันพลอย พอแล้วมันก็ติดมาเลยแบบว่ามันมันมันเป็นนั่นน่ะมันระแวงเรื่อยๆ
อืม
อยู่ผู้เดียวเสียงฝนตกอยู่ผู้เดียวประมาณถ้าฝนตกนี่นางไห้โลดฝนตกฝนตกจ้ามันคือแบบสะเดิดมันลุกไห้โลด
อื
คือถูกถูกถิ่มผู้เดียวแหละบัดนี้ ช่วงฝนตกนะแบบ มันเด็กน้อยมัน
มันฝังใจว่ะ
มันแบบ จักสิว่าแนวใดแล้วนะใจมัน
ฉีดเอาโลดนะฉีดเอาโลดงามัน
อันนั้น ช่วงฝนคันฝนตกแล้วออกโลด แห้งหรือค่อยก็ตามพอแต่เป็นจ้ามันหน่อยหนึ่งก็คือ
ว้าโลดบ่
อ้า เห็นบ่ เพราะว่ามันถูกถิ่มแล้วช่วงฝนฝนตกแน่หั้นนะประมาณ บัดนี้มันไปมีปมเลยปมอยู่ในพังในสมองในจิตใจเลย
มันว้าเหวมันโดดเดี่ยว
ว้าเหว่เลย
เนี่ยคันให้เล่นนำน้องก็ใครแน่มีน้องเนยใครจะมีน้องเนยมีหมู่นี่นะ คันบ่มีหมู่บ่มีน้องเนยนี่โถ บ่มีเฮานี่แฮงจะสิเป็นอะไรจังสิงอดงอดตามหลังพ่อใหญ่หั้นแหละ หลังพ่อใหญ่ แต่ช่วง
น้องเนยน่ะบ่น่าห่วงดอกสบายสบาย ซื่อๆซิวๆ
ขอแต่มีเงินกินมีเงินใช้
จบโลดบ่ต้องคิดหยัง
จบ มันมีเงินซื้อนมค่ะแหละโอ้ย
พอนางก็บ่ได้เคยมีพ่อเนาะน้องเนยบ่ได้มีเคยมีพ่อบ่ได้เคยอั่นเห็นหน้าพ่อบ่ได้เคยมีครอบครัวที่ว่าเคยอุดมสมบูรณ์เคยอันนั้น
อืม ครอบครัวบ่ นางก็
นางก็อยู่แบบนี้มาตลอด
มาหาซุมเฮาเนาะ
แต่ว่านักชาติเคยครอบครัวเคยอบอุ่นแล้วมาแยกกันตอนยังน้อย
สิคิดเอาให้มันเบิดในใบมัน งามันแก่เขามันก็เอาออกซะ
ตัดซะบ่
ถ้าทำมันแตกบ่ พอดีเป็นไม้สาวเลย ตัดเลยนะแต่ที่ตัดลำใดก็ตัดตัดลำกลางนั่นก็ตัดลูก อือ ให้มันออก คำแหน่เธอ
รับต้องรับตัดเลย
<laughs> ตัดโลดลำนี่เขาก็ว่า มันออก
พอแล้วเอาไว้ให้มันดูดน้ำเลี้ยงคอมันน่ะ
เออก็
อู้ต้นต้น
กอใหญ่นี่ก็ตัดสิตัดอยู่กอใหญ่
ตัดละหกเก้าสิบแปดสิบแปด
เอาไว้เฮ็ดหาห้าวอันน่ะเด้ ไปให้งัวเฮามากิน อืม บ่แม่นของลุงดอก
แม่น
ลุงมาเลยติ
อืม
มาได้มื้อนี้มื้อ
บ่แม่นดอกของอ่า เนี่ยตุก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 
อืม
มืดแหละขึ้นบ่ได้ดอก
ชิดเอารถเท่าเหงามัน ก็ใครแน่มีครอบครัวเฮา ก็อย่างหน่อยก็ได้อิ่มกินอิ่มนอนรับใครแน่ มีแหนงมีหนอมีแหนงมันอยู่ แหนงมันก็แก่นำ บางเทื่อก็ร่าเริงบางเทื่อคืออยากเศร้าก็เศร้าหั้นเด้เราก็เลยว่าโอ้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนี่ เราก็มาจับจุด ได้หว่างบ่เฮิงนี่แหละ แต่ก่อนก็คิดว่า บ่เป็นหยัง บ่หนักบัดแล้วพัดหนัก พอใหญ่มาแล้วก็
ไปปรึกษาผู้ใหญ่อีกเทื่อหนึ่งให้นาง
หึ
พ่อกับผู้ใหญ่อีกเทื่อหนึ่งให้นี่วะ อืมอย่าไปว่า สู่แม่ฟัง
อืม
อย่างน้อยก็ได้อยู่นำแม่ก็ยังไคอันนี้โอ้ จักสิว่าแนวใด
ให้แม่กอดนางบ้างเนาะ
โอ้ยก็ได้ได้นอนนำก็ยังไคทั้งแต่ว่าทั้งเทิงนอนนำ คืนสองคืนก็ยังไคอันนี้แฮ่วบ่ได้นอนนำมาเท่าใดแหละ คุยกับพ่อใหญ่ใหม่ เรื่อยๆ
ได้ยินเสียงตู้นะของสร้างบ่ ได้มีแต่ตูดมัน
มันตัดลำเนี่ยแต่
อือมันแตกนี่ดำนี่นะ
สองลำปีนี่น่ะแตกหมดแล้ว
อ้า ไปได้บังคลามเนาะพี่น้อง ชิดชิดเนาะมันชิดบ่ถึงบ่อันตัวมันดอยลงมา เจ้าสิตัดใหม่เบิดบ่ จะคือบ่บักลงมาโลดซะ
ถ้าเราต้องตัดสูงนี่ อืมอืม จงไว้ก็ประมาณสองลำ ตัดแล้วก็เอาเครื่องเข้ามาทุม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 
เอาปุ๋ยมาหว่านมันเนาะ
เอาเอาฝุ่นมาแล้วก็เอาปุ๋ยมาหว่าน มากบ
พะยามมันนั่นออกอยู่ แน่ เด่น ออกอยู่มันบ่ เดี๋ยวมันกระดกกระดันไปหั่นนะ
เห็นหมู่อยู่บ่มาเล่นมื้อนี้ เห็นรถอยู่บ่
กะเพราเขาก็งามอยู่กะเพราเขา แน่ ขึ้นปีไถนะโทษเอ้ย ลูกน้ำกระเด็นกับเอื้อยนะ เป็นยังลูก
ยังฮะ
เฮ็ดยังลูก
กินนมบ่
ฮะ ฮะจะเฮ็ดยัง อิหยังเกาะ
กบ
เป็นหยัง
ไปใช้
ให้ลงดินเลยสิ
ไปยัง
ไปบุญบ่
เจียงตู้อยู่ไทยเจียงตู้นะ
ไป แหงสู่อยู่ไส
พรดูพรดูเจียงตู้นะ
โอ้ยติ่งแห้งเลยปะ
เพิ่นว่าเสียงสู่ลุงเพิ่นบ่ย้าน บ่ บ่แม่นลุงหรือตู่คนอื่นลูก
ท่าน แต่ยังหมด
ตู่คนอื่น
เด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไข่โก๊ะ
มื้อนี้ก็อากาศเย็นหนาวเย็น
ผู้ลินยองเยกบ้า
เอาแรงกันยังอีกเด้
จ้า คำเลย มาหน่อยค่ะ รถไฟมาจอดนี่
เพื่อมันเบิดน้ำมันแล้วเรามาฝากไว้
รถไฟก็ค่ะอุ้ยดิ รถกูเห็นรถไฟ
อืมเพื่อน
จันทร์พุธ เสาร์อาทิตย์
ขอบคุณหลายๆเด้อปะลุงเด้อพอกันคลิปนะ ให้อยู่ให้กินก่อน